ใส่หมูลงไปจ้า ใส่น้ำลงไปจ้า ต้มจนกว่าหมูมันจะนิ่ม เออเผ็ดมากเลย ลืมใส่ขิงนะเนี่ย โอ้ยตายแล้ว ต้องใส่ขิงด้วย ขิงจ้า ใส่ขิงลงไปนิดนึง รสดีจ้ารสดีจ้า ใส่รสดีลงไปนิดนึง เกลือจ้าขาดไม่ได้ก็คือเกลือ เกลือ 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 ฝาจ้า ต้มจนกว่าเนื้อจะนิ่ม ใส่เพื่อให้ได้รสชาติ เผ็ดเผ็ด เผ็ดจังเลย เกลือนิดหนึ่ง เติมผงโนนิดนึง ถ้าใครอยากใส่ซีอิ๊วก็ใส่ได้นะคะ แต่วันนี้เราไม่ใส่ซีอิ๊ว เดี๋ยวหน้าดำ เพิ่งไปบีบสิวมา ไปบีบสิวมา กินซีอิ๊วไม่ได้จ้า เดี๋ยวฉันไปใช้เนี่ยอ๋อน้ำแข็งหมดแล้ว น้ำแห้งแล้วจ้า ผักชีต้นหอมลงไปจ้า เกลือกระเด็นถึงมือ พริก พริกก็ไม่มีละ พริกสลายหมด พอสีหอมปิดแก๊ส <coughs> Spicy.
เอาก่อน เสร็จแล้วจ้า หมูผัด หมูผัดอะไร จัดผัดเกลือ เสร็จแล้วจ้า อืม